นะของผู้แทนไทยบ้านค่ะเป็นผู้แทนราษฎรขอฝากถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะว่าถ้าพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องเป็นราคาปลูกอะไรก็เป็นราคาเลี้ยงอะไรก็เป็นราคาพี่น้องลืมตาอ้าปากได้หมดหนี้หมดสินค่ะส่งลูกเรียนหนังสือได้พี่น้องจะมีความสุขนั่นแหละค่ะคือความสุขและความภาคภูมิใจของผู้แทนอย่างพวกเรา อยากจะขอให้4 เดือนเร่งด่วนนี้ค่ะที่ท่านรัฐมนตรีได้หวนกลับคืนสู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอให้ท่านค่ะได้ใช้ช่วงเวลานี้ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าหากมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจค่ะเราจะมีหวังแน่นอนขอให้ท่านได้เร่งแก้ไขราคาพืชผลทางการเกษตรไม่ต้องดีเวอร์วังอลังการก็ได้ค่ะแต่ขอให้ดีขึ้นพอให้พี่น้องของดิฉันได้ลืมตาอ้าปากได้พอกินพออยู่พอใช้นะคะพี่น้องนายฮ้อยทั่วประเทศไทยค่ะที่ท้อแท้ราคาวัวตกต่ำมานานมากพี่น้องชาวนาค่ะที่ทุกข์ใจว่าข้าวก็ใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วราคาข้าวปีนี้จะเป็นอย่างไรส่วนพี่น้องที่ปลูกมันค่ะปีที่ผ่านมาราคาหลุดบาทค่ะปีนี้มีความหวังค่ะว่าราคาจะดีขึ้นซ้ำร้ายขณะนี้ฝนตกหนักมากค่ะท่านประธานส่งผลให้น้ำท่วมไร่มันของพี่น้องทำให้หัวมันหึมค่ะหัวมันเริ่มเน่าแล้วค่ะท่านมีแนวทางจะช่วยเหลือพี่น้องอย่างไรและนี่ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้องที่ทำยางพาราค่ะถามว่าปีนี้จะได้โลละเท่าไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ค่ะคือความหวังของพี่น้องของดิฉันดิฉันมาเป็นสสค่ะท่านประธานมาเพื่อที่จะมาเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนพูดไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งค่ะแต่ปัญหาก็ยังแก้ไม่ตก นี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาพูดในสภาแทนพี่น้องประชาชนอีกหรือไม่นะคะเพราะว่าเวลามันก็ใกล้หมดลงทุกวันแล้วดิฉันจึงขออยากจะฝากท่านจริงๆค่ะขอฝากความหวังขอให้แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนขอให้พี่น้องประชาชนของดิฉันลืมตาอ้าปากได้